สิ่งที่จะเข้ามาพร้อมกับหน้าหนาว
อืม
ข้อดีส่วนหนึ่งก็คือฝุ่นเขาหายไปนะเพราะว่าลมมันแรงมันเลยดันฝุ่นออกไปจากพื้นที่นะครับแต่ส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วงนี้คืออากาศมันแห้งนะพออากาศมันแห้งสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
ใช่ครับ อา ครับ อืมครับ ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของไฟฟางนะไฟที่จะไหม้ตามสถานที่ต่างๆมันอาจจะลุกไหม้ได้เร็วขึ้นนะครับ
โอ้ใช่ อืม ต้องยิ่งระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
ถูกต้องนะอย่างล่าสุดเนี่ยตอนนี้อย่างที่บอกไว้เข้าหน้าหนาวอากาศมันแห้งนะครับมีความชื้นค่อนข้างต่ำนะครับประกอบกับมีลมแรงเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับเลยมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดไฟไหม้หรืออัคคีภัยได้นะอย่างวันนี้ที่ขอนแก่นมีไฟเนี่ยลุกไหม้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วสภาพอากาศวันนี้มันหนาวเย็นบวกกับมีลมแรงเข้ามาด้วยนะครับทำให้ไฟที่มันลุกขึ้นเนี่ยมันโหมเร็วมากขึ้นด้วยนะครับทำให้เบื้องต้นเนี่ยมีบ้านที่ได้รับความเสียหายถึงห้าหลังด้วยกัน โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับจากเทศบาลตำบล บ้านเป็ดนะครับได้ร่วมกันดับได้ร่วมกับดับเพลิงเทศบาลนครขอนแก่นนะครับรวมไปถึงเทศบาลบ้านทุ่มนะครับแล้วก็ที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนำเอารถดับเพลิงเข้าไปดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้บ้านเรือนประชาชนที่บ้านหนองโจดนะหมู่ที่แปดตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วต้องใช้เวลานะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไฟไหม้ค่อนข้างลุกไหม้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงที่จะควบคุมเพลิงได้นะครับโดยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากการเข้าไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็พอจะทราบเบื้องต้นนะครับว่าบ้านที่ต้นเพลิงคือบ้านของนายรพีรพีพัฒน์อนันตสิริจินดานะครับคือสิ่งที่เขาเห็นก็คือมีควันพวยพุ่งออกมาก่อนนะช่วงเวลาประมาณ แปดโมงครึ่งช่วงเช้าก่อนที่จะไฟเนี่ยมันจะลุกไหม้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วช่วงนั้นเนี่ยประกอบกับมีลมมันพัดเข้ามาด้วยเลยทำให้ไฟเนี่ยลามไปติดบ้านอื่นๆที่อยู่ใกล้กันอีกห้าหลัง บางหลังเจ้าของบ้านออกไปทำงานนะครับก็เลยเรียกว่าสร้างความเสียหายกับทรัพย์สินแทบทั้งหมดเลยขณะที่บางหลังก็มีสมาชิกอยู่ในบ้านก็ต้องรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดและพยายามที่จะขนเอาทรัพย์สินมีค่าออกจากตัวบ้านให้ได้มากที่สุดด้วยครับ
ผมกำลังนอนอยู่ใช่ไหมครับผมนอนอยู่ชั้นสองของของบ้านผมแล้วทีนี้ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นลงจากห้องผมครับผมก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วผมเห็นแบบมันมีอะไรดำๆออกมาจากด้านหลัง ออกมาจากด้านหลังหน้าต่างผมผมก็เลยหันหลังไปดูแล้วทีนี้มันมีไฟแบบลุกหนักเลยครับอยู่จากอยู่อีกห้องหนึ่งอยู่หลังบ้านผมครับ
แล้วในในตอนนั้นน้องน้องอยู่กันกี่คนเอ่ยในบ้าน
ตอนนั้นผมอยู่กันทั้งครอบครัวเลยครับมีผมมี อ่ามีพี่สาวมี ลูกของยายสองคนแล้วก็มียายกับตาแล้วก็มีลุงครับ
ครับ
รวมกันกลายเป็นอ่า รวมกันกลายเป็นเจ็ดประมาณแปดคนครับ
แปดคนใช่ไหมครับ
เจ็ดถึงแปดคนครับ
แปดคนเนาะ
ครับผม
อืมแล้วแล้วที่ออกมานี่มีใครได้รับบาดเจ็บไหมครับน้องตอน
มีครับมีตาผมครับผมเอ๋ตาผมได้รับบาดเจ็บระหว่างที่กำลังยกยกของออกมาแล้วทีนี้จะช่วย จะแบบเอ๋ ค่อยๆเบาไฟลงเพื่อจะเอายกของให้ได้หนักกว่านี้เอ๋ได้ให้ได้เยอะกว่านี้
ครับ
แต่คือไฟมันลามแรงมากครับก็เลยไม่มีเวลาแล้ว
ตอนที่มันเกิดอะออกออกไปข้างนอกออกไปเฮ็ดงานบัดนี้ไอ้แม่เลยโทรมามาบอกว่าอ่ะรถอ่าอย่างของไฟไหม้บ้านไหม้จากหลังหลังด้านข้างเขานาสิชาร์จแบตโทรศัพท์ไปจ้า
อ๋อครับคาดว่าเป็นชาร์จแบตโทรศัพท์ไป
ชาร์จว่าเป็นชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้แล้วก็เลยไหม้มาหอนเฮียนเฮา
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็คาดการณ์กันในเบื้องต้นนะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์จากพี่น้องที่ประสบเหตุในครั้งนี้ เขาคาดว่าบ้านที่เป็นต้นเพลิง หรือว่าบ้านที่ไฟไหม้ก่อนเพื่อนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้นะ
ครับ อืม
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรบ้านเป็ดก็กำลังลงพื้นที่ลงพื้นที่ไปแล้วนะครับกำลังที่จะติดตามหาสาเหตุที่แท้จริงว่าไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยก็อย่างที่เขาคาดการณ์นะสาเหตุที่ชาร์จแบตโทรศัพท์เนี่ยมันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาหลายครั้งแล้ว
ครับ อ้อ ครับ อืม
เกิดไฟฟ้าช็อตก็ขึ้นมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะฮะ
ใช่ ครับ เออ ก็ต้องคอยระมัดระวังดูให้ดีด้วยนะครับ บางที
อืม
เราชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้เนี่ยอาจจะต้องคอยเดินไปดูเป็นระยะ ๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของแบตเตอรี่ปลอม
ระยะอืม โอ
อา อันเนี้ยแหละมันก็จะมีปัญหาเรื่องระเบิดได้ง่ายด้วยนะครับ
้ อืม
เพราะฉะนั้นอย่าเห็นแก่ของถูกนะบางทีถ้าไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยหมดตัวเลยนะครับ
อืม ที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยอ่า
ใช่นะ มัน มันก็จะไม่คุ้มกัน